มครับมื้อนี้พักแรมมาจากยโสธรรถติด พอดีหลานชายโทรมาหา หลานสุพจน์ซาวด์โทรมาเล่นนำ เดี๋ยวย่างหาคนจักบาทกัน อ้าว โทรศัพท์ก็อีกแล้ว หวัดดีหลาน หวัดดี โอ้ หลานมาจากไหนเนาะมื้อนี้ คือได้มายามน้ามื้อนี้
โอ้โห
มากับไผล่ะ
ผู้เดียวครับ
โอ้ มาผู้เดียว โอ้ สุดยอด สุดยอด มายามน้า บ่ได้มาโดนแล้ว ห่างเหินกันแต่เฮ็ดรถให้กัน บ่ได้พี่น้อง แต่เฮ็ดรถเวทีคันแรก
ปรับปรุงเวที
รถไฮดรอลิกให้น้าไพเฮ็ดแต่โดนแล้วสองคัน จนหัวตะโพกันนี่แหละ หัวตะโพ <laughs> งานหลายอยู่ตัวหลาน งานหลายอยู่ตัว
ครับ ครับ พอได้ไปอยู่นะครับ โอ้ หนัก หนัก โควิด
โอ้ย รอบรูปหล่อขึ้นนี่แปลว่าต้องเงินหลายขึ้นแล้วเนี่ย
<laughs> ไปคิดกินกันสร้างไปครับ
เออ ดีดี มาเล่นมายามกับน้าได้ไหม ยังกี่ไร่ก็ได้ มายาม
มีแต่โทรหาทุกมื้อ
มีแต่โทรหา ต่างมายามกันเนาะ มากับเฮา เดี๋ยวนะทอนแป๊บเดียวเด้อ เฮาจะคุยกัน มายามน้า
ปรับปรุงเวทีใหม่ก็เลยมาถามความรู้จากน้า
โอ้ ดี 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 ดี
เรื่องระบบไฟ เรื่องเฮ็ดรูปแบบต่างๆ ครับ
เฮ็ดรูปแบบต่างๆ เนาะ
รูปแบบต่างๆ
เอา เฮาบ่ทิ้งกัน ต้องเฮาเป็นลูกพี่ลูกน้องลูกหลานกัน เพราะฉะนั้นเฮาทิ้งกันบ่ได้เด้เฮา
เกี่ยวกับระบบไฟ เกี่ยวกับระบบเวทีว่าสิจั่งใด
โอ้
ปรึกษาครับ
ดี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  หลานก็มาปรึกษากันแล้วแต่เฮา
พอได้มาหาเทื่อเดี๋ยวไฟนำหน้าไปใส่นำ
แม่น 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 แม่น
แล้วไฟนำหน้าหลายครับ
เออ มันมาก็บ่ยากดอก ต้นราคาต้นทุนอยู่แล้ว
ครับผม มาเอาไฟนำหน้าไปใส่นำ
สิหลายเติบอยู่ตัว แต่นี่ยินข่าวว่าทางวงก็สิว่าสิเฮ็ดไฟเองประมาณนั้นแหละ น้าก็ได้ ครับ ก็บ่เป็นหยังของเฮาหลายอยู่ดอก
ว่านั่นยินข่าวมาว่าถ้าเทียนได้เอาไฟบูชาไฟ
เออ บ่ยาก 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 หลายแฮง หลาย หลายอีหลี หลายอีหลี ก็ดีกัน เพราะว่าต่างฝ่ายต่างอาศัยกันเนาะหลานเนาะ
ครับผม
น้าบ่ยากอยู่แล้ว ระบบไฟเฮาเยอะ เยอะ เยอะ ตอนนี้อยู่เยอะมากอยู่ นี่แหละครับ หลายอยู่นี่ครับ ดีแล้ว ดีใจ ช่างไพก็ดีใจว่าหลานมาหา หลานสุพจน์ซาวด์ คันเว้ากันว่าในเฟซบุ๊ก ในโลกโซเชียล เฮาก็เอิ้นหลานเฮาว่าสุพจน์ซาวด์ พี่น้อง สุพจน์ซาวด์ ร้อยเอ็ดเฮาเด้อพี่น้องเด้อ จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับ บ่แม่นจังหวัดอื่น ก็หลานช่างไพนี่แหละครับ ก็สิได้ยินข่าวว่าช่างน้าไพสิ ระบบไฟอาจสิ ทางวงอาจจะเฮ็ดเองก็เยอะ
ครับ
ก็บ่เป็นหยัง เฮาก็กว้างอยู่แล้ว เฮาบ่สบายสบายอยู่แล้ว
ครับ
บ่ได้ไปซีเรียส
ได้ยินข่าวมาก็เลยว่าที่อยากได้ไฟนำหน้าไปใส่
โอเค โอเค วงใดสิเฮ็ดเองนะ เฮาบ่ได้บอกว่าวงใด แต่ว่าเฮาก็อยู่ในใจไว้ก่อนว่าวงใดสิเฮ็ดไฟเองเนี่ยนะ
ที่แรกเฮาก็คิดเฮ็ดรถตู้ลำโพงก่อนเนาะนะ เฮาก็
แม่น แม่น แม่น
โอ้ย คิด
เออ
คิดไปคิดมาก็เฮ็ดได้อีหลี
ก็ได้อีหลี ได้อีหลี ก็ได้ดี ดีอยู่ อยู่ แต่เฮาก็เป็นลูกเป็นคลอดออกไป
ครับ
ก็เฮ็ดของน้ามาแล้ว ก็ไปเฮ็ดของเสี่ยติ๊ก ของปฐม ของโนพาน
คือเฮ็ดด้วยเวลาเนาะนะ
ด้วยความสร้างสรรค์จากหลานชายสร้างไพ่จากสุพจน์
ครับ
หลานสุพจน์เฮาเริ่มต้นมาครับ ทุกระยะขั้นตอนมาครับต่อรถให้เรือกาจากความคิดจากตัวคนเล็กๆจากคนจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละครับน้ำกันเนี่ยหลานชายทางไพ่พี่น้อง เดี๋ยวมายามนะไพ่ว่า
อย่างเวลาน้อย
ไฟเดี๋ยว หันหาทางวงเพิ่นจัดการของเฮาเหลือเยอะอยู่
ครับผมว่าพ่อได้เอาไปเสริมเวที
ก็บ่ยาก อยากได้หยังเฮา
ทำแน่พ่อได้
มาเบิ่งเอามาเบิ่งเอาเฮา
เบิ่งเอาพ่อได้ ไป สั่งสรรค์สู่พี่น้องเบิ่งถามว่ามัน
ตู้อยู่ทางหลังก็มีอีกอยู่ของเฮาบ่น่ะเฮ็ดรถแห่ก็ได้หรือสิเฮ็ดหยังก็ได้ดอกเฮาบ่ยากดอก
ครับครับ ถามว่ามันนั่นบ่งานผมก็ด้วยใจผมรักครับใจมักคนกับว่าใครเสื้อว่า รถเวทีไฮดรอลิกผมเฮ็ดเบิดหลายปานใด
ครับ
เฮ็ดเบิดทั้งหมด6 ล้านกว่าครับ 3คัน 6 ล้านกว่าบาทครับ 3คันครับเรื่องระบบไฟเกี่ยวกับแสงเสียงรถตู้ลำโพงไฮดรอลิกอหย่างต่างๆครับ
พูดแล้วครับ เมื่อหน่อยเด้ครับพี่น้อง ครับ ครับ
บอกไปห้างเทียกะมันบาดกาดเพิ่นให้เทียเพิ่นอาจคิดเพิ่นเกินความเป็นจริง
เออ
จ่ายเกินเงินว่าเงินมันหยังเฮ้ยเพิ่นฮอด6 ล้านกว่า
โอ้ยเบิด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 
เอาลองเบิ่งครับผมลองเบิ่งเลยเกี่ยวกับระบบครับ
บ่มันธรรมดาเบิดอยู่แล้วเบิดอยู่แล้วเบิดอยู่แล้ว
เกี่ยวกับระบบไฮดรอลิกครับผมคิดค้นขึ้นมาครับมาอยากสร้างฝัน อยากสร้างไว้ถ้าพี่น้องเบิ่งอันนั้นอันนี้เฮ็ดไปครับผมออกงาน3งาน เบิดที่200,000แล้ว เบิดที่200,000ปรับปรุงปีนี้ครับโอ
ปรับปรุงป้รับปรุงปรับปรุงตลอด
ย เลยใจรัก ปรับปรุงตลอด
ครับ
ปีมหันก็ซื้อจอใส่
ครับ
ปีนี้ก็ซื้อปรับปรุงให้ออกเป็น3เวทีคล้ายๆคล้ายๆของหน้าครับคล้ายๆวงของหน้า
เอาถ้าหาหน้าบ่มีงานก็สิบ่ซอยหน้าสิหางานเฮ็ดเป็นคู่กันเด้อเฮาเด้อ เนาะ
ออกแบบคล้ายๆกันครับ
ออกแบบไปคล้ายกันเนาะเนาะ
ครับออกแบบคล้ายๆกันรถตู้ลำโพงไฮดรอลิกหน้ายกขึ้นมาปั๊บหน้าใส่จอผมบ่มีเงินใส่จอใส่ไปไว้นิ้วไว้ก่อน
ครับ
คอยเฮ็ดครับ
อย่าถิ่มหน้าเด้ออย่าถิ่มหน้าเด้อ
ก็คอยเฮ็ด
เฮาอย่าถิ่มกันเด้อเฮาเด้อ
ถือว่าหน้านี่เป็นวงใหญ่ผมเป็นวง
ครับ
ลูกปนี้ก็พ่อได้ให้มันรูปแบบคล้ายๆกันครับ
เอาบ่แน่ได้หน้าใหญ่แล้วมันก็น้อยได้คือเก่าล่ะบ่หาแต่ใหญ่ตลอดทุกคนเฮามัน
ครับ คอยสั่งฟัน
หางเที่ยหน้าก็บางทีมันอาจสิมาเฮ็ดเดินตามรอยหลานก็ได้เฮ็ดชุดมินิได้หลายชุดเอาจังซี่แหม
ครับ หลายอย่างแล้วนะเนาะเอาก็ต้องคอยให้กำลังใจ
แม่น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 
โทรไปให้กำลังใจหน้าแทบซุมือนะครับรถติดหลอกติดลมทุกอย่างบอกกันซุมือครับ
ครับ เดี๋ยวไอ้โทรกลับแป๊บเดียวน้องแป๊บเดียว เดี๋ยวโทรกลับ
โทรถามเขากันตลอดน้ำทางน้ำหยังหน้า
นั่นแหละ รถติดก็ลำบากหน้าก็ได้ลำบากสู้ด้วยใจหน้าก็ได้สู้ด้วยใจบ่ขึ้นว่าหน้าก็ ออกงานก็ได้เงินอยู่แต่ว่าก็บ่ใครเหลือดอกมันลงทุนเทิงมาเจอโควิดแล้ว
ครับลงทุน ครับ
เอาไปถมสร้างมันก็บ่เต็มง่ายบัดนี้ถมแล้วจังได๋ก็บ่เต็มสร้างมันลึกว่าง่ายๆโลด
แม่น ใส่เงินออกไป100,000นี่ซัวจะเต็มแสนหาเลยโอ้ยมันหายากหาแก่นหาเงินพี่น้องเขากะว่าเป็นหยังดอก
โอ้ดีดีบ่นั่งนี่หลานคุยกันจริงๆคุยกันจังซี่แหละเฮาเนาะ
ครับแม่นครับยืนคุยกันดีกว่าครับ
คุยกันจังซี่แหละ ยืนคุยกันจังซี่แหละเอ้า ลูกก็มาฮอดพอดีนี่เด้แผนกไฟก็มาฮอดพอดีตัวนี้แม่ อ้าวไปตะโคราชมาเตี๋ยวสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ ก็นั้นรีวิวอยู่นี่พอดีหลานสุพจน์มาเล่นน้ำแต่นี่ลูกแซมมาจากโคราชมาน้ำกันติลูกไปน้ำกันติ
แม่นครับเอาไปขับรถซอย
ป้าโตจะเป็นลำบากลำเข็ญเนาะเฮาก็ได้เนาะมาจากโคราชไปหาน้องไส้น้องไปหาน้องขวัญบางทีคนจะบ่รู้จักหรอกว่าน้าไผกับขวัญนี่ฮะลึงกันฮักแกนกันมาแต่ใด
ครับ
แต่คนรุ่นใหม่อาจจะบ่รู้แต่พอไปถึงบางอ้อแต่ละคนสิฮู้ว่าทีมยังยักษ์นี่เป็นจังไดก็กว้างแต่ว่าหันเจ็บตัวแอมมาลูกหันเจ็บตัวให้มาลูกอาจสิบ่ออกไล่คือรุ่นใหม่มาได้แต่ว่าหมู่หน้านี่สิเก็บตัวจังสร้างขวัญนี่น้องนี่
ครับ
อ่ะขออนุญาตเอ่ยซื้อจังน้อยน้องก็ได้เอาไปหาน้องมาก็ดีต้องมาฮอดเรียบร้อยที่ลูกบอดไฟ
เรียบร้อยแล้วครับ
พอดีร้านก็ว่าอยากได้ไฟไปใส่
ใช้ได้ปกติ
พอดีหาทางวงเฮ็ดเองเฮาก็สิเหลือไฟเยอะซะดอก <laughs> แต่สั่งมาก็มีได้ล่ะลูกแซมสั่งเมื่อวานเมื่อก่อนมันติสั่งแต่โดนแล้วเพราะมันติหัวแต่สิได้ฮู้ข่าวว่าสิมาไฟอีกชุดหนึงอ่ะ
อืม
สิมาลงกันหลายเติบ แต่ว่าหันว่าทางวงเสียเองก็ดีใจนำกันยังดีเฮาก็สิได้ เปิดอีกตลาดนึงไป
ครับ
<laughs> เนาะหลานเนาะ ก็มาก็แบงเอามาเฮ็ดให้มันแน่แม่งนี่เอาบอร์ด
หากิน เออ มัน
เอาบอร์ดบ่
เฮามาลองสร้างเบิ่งติ
เอาบอร์ดมากเลย
พอดีพอดี
พ่อได้ มาหาไฟหาหยังน้ำหน้าไปซ้ายครับ
โอ้
มาหาน่ะ
ยทีมกันบ่ได้หลานเลยเฮาอ่ะ ลูกพี่น้องกันเฮาซุมเฮาทีมกันบ่ได้จังลูกแซมสิก็ทิ้งกันบ่ได้ของเฮามันทางแพงว่าสิมาลื้อเฮ็ดโดมนึงนี่แหละว่าไม่เฮ็ดแล้วว่าสิเฮ็ดหม่องให้ลูกแซมสอนพวกการเล่นไฟไหมหาเวลาว่างเฮาสอนซั่นเนาะลูกเนาะ แล้วจังโค้งสิก็สอนซาวไปจังซี่แหม คือมีความรู้แล้วแบ่งปันกันไปไหมน่าว่าดีก็ปล่อยทิ้งกันไว้ซื่อๆ
ด้วยแกงเยียงรถเนาะ ที่แรกก็โซกันมา
คือรถนี่ล่ะก็จนว่าเห็นว่าไปต่อยอดจากหลานสุพจน์แล้วก็สร้างพ้นสร้างต้องก็ไปเฮ็ดกันอยู่พุ่นก็ต่อยอดกันแม่น
ครับต่อยอดกันไป
สุดยอด ทีมงานเฮานี่บ่แพงความรู้บ่ได้จดลิขสิทธิ์ คือว่าง่ายว่าตายไปนำเก่านำบ่ได้มีความรู้หยังก็แบ่งปันกันไป
แม่นครับ เฮ็ดเลยอย่างนั้นบางที่คนก็บอกให้ไปจดลิขสิทธิ์ตู้ลำโพงกับตู้เวทีไฮดรอลิกที่ผมเฮ็ดกันมาอยู่ผมว่า มัน
มันเป็น
เป็นจะไปจดสอบผมว่า
บ่จดดอกมัน
บ่จดดอก
ว่าง่ายว่าแบ่งปันกันไปแบ่งปันความสามารถ
ผู้ใดมีความสามารถเฮ็ดเลยครับเฮ็ดเลยครับแม่นความสามารถเฮ็ดเลยเฮ็ดเลยอย่างเดียวบ่ต้องไปห่วงวิชาการ
แม่น คือว่าง่ายว่าน่าว่าเนาะหลานเนาะ มีหยังเฮาแบ่งปันกันไปมันสิเป็นต่อยอดให้เฮาแม่เป็นอานิสงส์ไหม
ครับ
หันเฮาไปมีกำกฎกำเกณฑ์หลายมันไปทอนกับคนอื่นไหมเกิดข้าคนบ่มีอยากได้จังซี่แม่หลาน
ครับ ครับ
เข้าใจเนาะสมมุติว่าคนอยากได้ควายเหล็กมาเฮ็ดจังซี่ก็สิไปห้ามเขาเจ้าก็บ่ได้จังซี่แม่ล่ะ เอาแบบฟรีสไตล์โลด
คนน่ะว่าผมเป็นบ้าอยู่หรอกที่แรกก็ได้อันนั้นเฮ็ดรถเวทีไฮดรอลิกไปซื้อแต่ซื้อไฮดรอลิกกับสายเบิด800,000กว่า
ก็พูดแล้ว
800,000กว่าบาทผมเห็นรถคันนั้นเฉพาะที่บ่ทันรวมโครงสร้างอยู่
นั่นแหล้ว
ผมบ่ได้คนออกมาเป็นบ้าเป็นบ้าโอ้ว่าแต่ทีมงานอยู่ด้วยกันเขาว่าเป็น
แต่ลูกแซมนี่ก็เลี้ยงหนูดิเดี๋ยวนี้ยินบ่นี่ นี่เลี้ยงฟาร์มหนู
เออ
สิต่อจากเป็นร้อยเป็นพันบองสิแม่เดี๋ยวนี้กำลัง
นั่นเห็นบ่
อาชีพเสริมครับ
เสริมเนี่ยบ่แม่นเสริมแล้วต่อไปสิเป็นหลักด้วยซ้ำ
ธุรกิจเปิด
สิเป็นหลักด้วยซ้ำ
นำ
นี่ จัง นภัยก็สนับสนุนลูกเด้ฮักแพงกัน ก็สายของโคกนั่นแหละโคกจัดการมาระบบเก่งๆ คนรุ่นใหม่เก่งอีหลียอมรับว่าสุดยอด หลานก็เก่งอยู่แล้วจังหลานสุพจน์ก็สุดยอดอยู่แล้วรุ่นเก่าๆก็สิเป็นรุ่นพี่มั้งเนาะแซมสุพจน์ก็
รุ่นพี่อยู่หลาครับ
นี่วะ
<laughs>
อันส้มก็ได้หน่อยวะนะ
ก็บ่เป็นหยังเฮาก็สู้ไปเฮาเกิดมามันมีทางออกตลอดอันใดก็แล้วแต่บ่ต้องไปถึงกับทางตันดอกเฮามันจังได๋ก็ต้องเพิ่นขีดเส้นไว้แล้วเวียงบนเพิ่น
ห้ามย่านยังแนว
แม่นแม่นแม่น
ห้ามย่าน
บ่ย้านบ่ย้าน
ห้ามย่าน
หน้าก็บ่ย้านหน้าบ่กลัวคือกันหน้าอยู่นี่มันไกลกลัวแล้ว <laughs> แต่ก่อนนี่สั่นโน่นๆตอนนี้ชิวๆสบายๆ เส้นทางมันมีให้เดินเฮาต้องเดินแม่นหลานแม่นบ่
เอาเฮ็ดดีปานนี้มันต้องได้ดีนะ
แม่นแม่นแม่น
ต้องได้ดีครับ
เฮ็ดดีนำคนบ่ได้ดีก็ให้รู้ไป จักสิเฮ็ดหม้องใดแล้วหันเฮ็ดนำคนบ่ได้ดีแล้วก็จักสิว่าจังได๋แม่นบ่ลูกแซม
ครับ ปลั๊กไฟเราอยู่ไสเนี่ย
นี่บอดโอ้ บอดมันจะมึนหน้าตัวนี้
บอร์ดตัวนี้เท่าใดวะแซมพี่โคกซื้อให้เท่าใด
เดี๋ยวนี้ลงมาแล้วเหลืออยู่ประมาณ30,000กว่า
อุ้ยถูกแล้วแต่เฮาซื้อตะกี้มัน40,000กว่า48,000 48,000
นี่อันที่หน้าเด่นวง
นี่แหละนี่แหละ
ตัวเดียวเลยบ่
ตัวเดียวเลย
โอ้
มันเฮ็ดซีนได้เยอะก็คือจบเลยล่ะ
ครับ
มันถูกตัวเนี่ยแต่ซื้อตะกี้ว่าง2 ปีที่แล้วมัน48,000อย่างนี้เหลือเท่าไหร่ก่อนลูกแซม
30,000 ปลายๆ
30,000 ปลายๆ
30,000ไป
ก็บ่เป็นหยังเฮาก็สู้ๆกันไปเฮามัน เส้นทางมันมีไว้ให้เดินอยู่แล้วเฮามันมีได้ไว้หลายเส้นอยู่แล้ว
หน้าว่างพอดีมื้อนี้ผมว่าโอ้แลนงาน
<laughs> ที่จริงอะ อุปกรณ์ก็มีหลายอย่างอยู่นี่
มือละ
อะ
12 13หม่องแลนงาน
อ่า
แลนมึงอันนั้นอันนี้ ซอยกันไป
ซอยกันไปร้านซอยกันไปเฮา
หาอาจอกอาชีพนี่พี่น้องไทบ้านเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
หาสายไฟ
บางสิ่งบางอย่างเฮาอาจจะบ่ได้มันนิมิตบ่ได้ดอกคู่มื้อนี่บางที่บางอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ ฝ่ามือเป็นหลังมือเฮาก็แก้ไปตามสถานการณ์เอา
นั่น ตัวใหญ่อยู่บ่
แม่นแม่นแม่น
ผมอยากผมกัดแขวใส่มือเลย
ข้อยก็เอาตอนบ่ยากเด้ล่ะ
กั้นใจซื้อ เออกั้นใจเลยกัน เฮ้ย
มันก็ดีไปหลายอย่างมันดีไปหลายอย่างอยู่เดี๋ยวหน้าจะบอกดอกมันหลายอย่างมันมีเคล็ดลับของมันหลายๆอย่าง
ครับ มากแท้เลยนะ
มักซุมเฮามันมักได้เฮ็ดจังไดก็ต้องมักต่อพุ่นน่ะตู้องค์ใหญ่เฮาก็เหลืออยู่เฮ็ดรถแห่ก็ได้ต่อเฮาหั่นแต่ว่าพิจารณาบ่เฮ็ดที่รถแห่ก็ได้ บ่กล้าฝืนเพิ่นนี่แหละ
เฮ็ดนะครับสิสมัครเป็นนักร้อง
<laughs> โอ้ยดีบ่เด้อลูกดีบ่ซอยกันเฮา บ่แน่ดอกเฮาชีวิตนี่มันก็สิเดินไปทางหน้าเนาะหลานเนาะ มื้อนี้พี่น้องหลานก็มาเล่นน้ำลูกแซมลูกชายก็มานำ มาครับนักร้อง เบิ่งหน้าตาเนาะรูปหล่อบ่อึดครับอยู่นี่ เดี๋ยวสร้างพระติ พระเปิดวงมินิไว้จักชุดเนาะ
ขอทายครับขอทายอยู่
บ่แน่บ่แน่เฮาอนาคตบอกบ่ถูก
น่าเนี่ยผมโทรถามไปน่าอยู่ในนี่บ่น่า
อยู่ในนี่แล้วนะอยู่ในรถนี่ล่ะ
เออ
อยู่นั่งอยู่นี่แหละ
ตอน
ก็ว่าสิเปลี่ยนเป็นรถใหญ่อยู่แต่ว่าเบิ่งสถานการณ์แล้วหั่นเปลี่ยนจังได๋บ่ความฝันไว้แต่ว่าว่าสิเปลี่ยนเป็นรถหกล้อล่ะแต่ว่าก็เบิ่งสถานการณ์แล้วคือจะบ่ได้เปลี่ยนดอกเดี๋ยวเบิ่ง บ่แน่ดอกหลานเฮา
หน้ากันซุปหน้ากันสมมติว่าเขาเข้าไปฮอดบ่ถึงไหนงานเขาสามารถเขาก็เตรียมไปทั้งขัง
จอดใช้ได้หมดของเฮานี่
ทางโน้นบ่
ข้างๆก็ได้จอดหลังก็ได้แล้วแต่หันจอดหน้าพอได้ฟังเสียงข้างหน้าไหม
เพราะอะไรเบิ่งรูปแบบต่างๆ
เมื่อกี้นี่อยู่ยโสจูดพลุลำโพงแตกอยู่หลายดอกอยู่นะ3ดอกหมดเลย
ไม่
มันจูดอยู่ใกล้มาลูกแซม
มันแตกยังไงล่ะ
แตกแล้ว หนึ่งเขาบ่ได้มิ้วไม้ไว้แล้ว
อ๋อ
บ่รู้ว่าเขาจะจูดพลุ
ซึมมึงเสียมั้งน่ะมันก็
แมน
ตามมาเลยมั้ง
จนตื่นหมดแล้วนะลำโพงจนปังหมดแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าจุดอยู่ใกล้ บางทีเขาก็บ่รู้ว่าเขาสิจุด ต่อไปสิได้บอกลูกทีมงานอยู่ว่าเวลามีงานอย่างนั้นเพิ่นเปิดงานนี่ปิดไว้ก่อนมิ้วไว้ก่อนเนาะลูกแซมเนาะ safety ไว้ก่อน
เอาลงไว้
เอาลงไว้ก่อน โอ้บ่ได้เอาไปใส่เห็นบ่ ห้วยเอาลงไว้นี่แม่สายอย่างดีพุ่นเนาะสามขดพุ่นแม่ สายสัญญาณ
อันโมมีบนมูสายที่เขา
สายมื้อนี้สายสัญญาณ
สัญญาณคือน้ำสนามบินบ่
ถูกต้อง
แม่นบ่น่ะโอ้มาแล้วว่ะ
ถูกต้อง สายดีแล้วโอห์มแค่มีแค่2โอห์มค่าต้านทาน
อ๋อ
ถ้าสายอย่างอื่นมันสิ5-6โอห์มเลยหลาน ถือว่าเบิ่งเด้อถ้าพวกสายอย่างอื่นนี่6
โอ้ผมพอแล้ว
7 9โอห์มมันได้หลาน
อืม
มีสายยี่ห้อไว้วินประมาณ5โอห์ม4โอห์มกว่า5โอห์ม แล้วก็มีตรงนี้2โอห์ม
ซ้ำไหนซ้ำหนึ่งกวนบ่ได้
ไม่มีเลยไม่มีกวน
กวนบ่ได้เลยครับกวนบ่ได้เลย
นี่แหละสายสุดยอดถ้าใครไม่รู้ ก็สิว่าสายโหลๆแต่สายดีที่สุด
แม่นเพราะเขาใส่หมูจักเลย เดี๋ยวงูหมูจักโอ้
<laughs> สายยังดีหลานสายยังดีสายมันที่ข้อสายลากไปทั้งหน้า70 เมตรเนี่ยถ้าเป็นสายทั่วไปจะได้เร่ง master หลายไหมแต่ตัวนี้สบายสบาย
ครับ
ชิวๆเลย นี่แหละว่าเป็นยังของเขามีเยอะอยู่หุ่นหลานไม่อยากคุณนะ
นั่นคือ ลูกศิษย์เป็นเนาะลูกศิษย์อาจารย์นี่เป็น
มี
เบิ่งสายเดียวเลย
ซุมเฮาจากเกี่ยวเรื่องสายบ่ต้องห่วงเขา ถึงเขาจะบ่ได้เรียนกรุงเทพคือลูกๆก็เต่ามาที่หลังแต่ว่าเขาก็ได้เรียนสายตรงนี้มากับอาจารย์เรา หาแม่นยุคนั้นอาจารย์ยันนี่บ้านทานครเขาแต่เป็นยุคออกยุคโซเชียลนี่ก็โอ้เป็นมหา อาจารย์ใหญ่พุ่นแล้วเนาะ คนธรรมดาเลยหลาน
ฮัลโหลนะครับ ครับ
นี่แหละครับหลานก็มาเล่นน้ำพอดี
ไอ
ลูกแซมก็เฮ็ดบอร์ดไฟมาเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อน่าเห็นจากหน้าวัดบ่ครับ
เอาพี่น้องฮักแพงสุผู้สุคนสร้างไพ่ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ
หน้า ทางหน้าวัดฟังเพราะว่าหน้าสามารถทางหน้าวัด
ติดตามมื้อนี้หลานสุพจน์มาเล่นน้ำลูกแซงก็มาจากโคราช
น่าเห็นฟังขวา
ไปซ่อมอยู่โคราชกับน้องชายสร้างไพ่เก่าพี่น้องอยู่โคราช มีแต่รุ่นเก่าๆพี่น้องบ่ต้องห่วงทีมงาน แบ็คเก่าทั้งหลังๆนี่แต่ว่าบ่ออกในนามมันซื่อครับทีมงาน MK Studio ครับ
แมวไฟพ่วง
แต่ว่าเดี๋ยวจังน้อยสิออก ระยะ
แมวเริ่มจาก
ไปใส่มาใส่บ่ได้อาจสิได้จังสิได้ออกมาอีกเที่ยนึงพี่น้องทีมงาน จังสิเปิดความลับหลายๆอย่างเนาะครับการประดิษฐ์กะ <laughs> หลายอย่างครับพี่น้อง อยู่ใต้ดินหลายแฮง แฮงบ่ลูกแซม แต่คนรุ่นใหม่นี่จะบ่รู้เด้ลูก
ครับ
เอาพี่น้องสร้างไฟก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับมื้อนี้ให้เดี๋ยวให้ลูกรีวิว หลานชายว่าสร้างไฟมีไฟหลายครับ ครับก็เลยว่า กะทางวงสิเฮ็ดไฟเองแหละทีมงานก็เลยสิเอาไฟลงมาจัดจำหน่ายแหละพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็มาติดต่อเลยพี่น้องเด้อ มาติดต่อกับสร้างไฟก็ได้ครับ อันใดพอขายได้ก็สิขายออกไปพี่น้องอันใดพอซอยกันได้ก็สิซอยกันเนาะลูกแซมเนาะ ครับ ยืมกันไปใส่กันก็ได้บ่ต้องห่วงพี่น้องเอาสร้างไฟเสียไว้ซ้ำนี่ล่ะหลาน คลิปหน้าฝากติดตามคือเก่าพี่น้องมื้อนี้รีวิวนิดๆหน่อยๆพี่น้องฮักแพงสวัสดีครับผม
ไฟเล่าพี่เจแค่นั้นไฟเล่าครับ ครับ เดี๋ยวจะไฟหลักไฟใส่ทางหน้าผมครับ